เรื่องราชสีห์กับหนู อ่า ราชสีห์คืออะไร อ๋อ สิงโต แล้วก็หนูล่ะ หนูรู้จักไหมหนู อ่า หนูตัวเล็กตัวใหญ่ ราชสีห์ตัวเล็กตัวใหญ่ อ่า ดูซิว่าเขามีอะไรมาเล่า ราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังนอนหลับสบาย อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อ่า Ada ราชสีห์ sekor duk tidur lepas pakai kayu besar. Ah, dok lagi, dok lagi tu lagi. หนูตัวหนึ่งวิ่งเล่นเพลิดเพลิน จนเผลอไต่ขึ้นไปบนร่างของราชสีห์ทำให้เจ้าป่าสะดุ้งตื่น ตะครุบเจ้าหนูไว้ แล้วตวาดด้วยความฉุนเฉียว น้อยแน่บังอาจมาทำให้ข้าตื่นเหรอ ข้าจะกินเจ้าให้ตายเสีย อ่า เดี๋ยวต่อ tikus mari duduk tahu ya kejutnya nak makan tikus mati ni dah. Hmm. Ha. Betul? เจ้าหนูตกใจกลัวจนตัวสั่นอ้อนวอนขอชีวิตว่า ท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ท่าน โปรดปล่อยข้าไปเสียเถิด วันข้างหน้า ข้าอาจช่วยเสีย ช่วยเหลือท่านได้ Ya toh lo lepas yo yang makan yo ya toh satu hari yo nak tolong nak tu itu orang nak tolong dua ni. Hmm, ya toh nak tolong ya toh. Oh tu, oh yang ngai tu ราชสีห์หัวเราะลั่น ฮ่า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 ตัวกระจ้อยร่อยอย่างเจ้าหรอ จะช่วยอะไรข้าได้ แต่เอาเถอะครั้งนี้ข้าจะไม่ถือโทษ ปล่อยเจ้า เอาบุญก็แล้วกัน อ่า ya toh tak apalah ya toh kali ni dia tak semake hari gitu. Nyanyo lah nak ambil pahala semake dia toh. Lepas gigi gigi ya toh. Ah, dia suka. Hmm, nampak giginya. Hmm, lepas tu อยู่มาวันหนึ่ง ราชสีห์พลาดท่าไปตกบ่วงของนายพราน พยายามดิ้นหนีเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ได้แต่คำรามอย่างสิ้นหวัง Oh tu satu hari apa? Ha, yo kena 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 pergi di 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 orang orang mek mek nate. Ha. Kena ikat, dia nak tubik tak boleh. Ha. Dia atau besar atau mana apa, bawa orang ikat tak boleh tubik. Dia kata ha siap roh mati roh yo kali ni. Lepas tu Ha, lepas tu, เมื่อหนูได้ยินเสียงคำรามมาแต่ไกล ก็จำได้เป็นเสียงของราชสีห์ผู้มีพระคุณ อ่ะ tengok tikus. Ah, tikus dengar. Kata สิงโต duk duk apa? Duk tiga, duk kena ikat. Lepas tu, dia dengar tu dia mari. Dia mari, dia mari buat apa ni? Ha, tengok. เจ้าหนูรีบมาช่วย ไม่รอช้า กัดแทะเชือกทีละเส้นจนหมด ในที่สุดก็ช่วยราชสีห์ได้สำเร็จ ราชสีห์ขอบคุณเจ้าหนูด้วยความซาบซึ้งใจ อ๋อโอ้ติกุนนะ Yo mai kike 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 apa? Tadi. Yo kike tadi wiwi lucu ni nak tolong dia, nak tolong dia. อ่าช่วยใครคะ ช่วยสิงโต เพราะว่าสิงโตช่วยหนูเมื่อกี้ไม่กินหนูอ่าเห็นไหมคะอ่าสิงโต lucu boleh gi kelik tak kena ikat tak kena gi jual. Tikus mai tolong yo lah. อ่ายกตัวอย่างapa? นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูแคลนผู้ที่อ่อนแอกว่า เพราะเขาอาจช่วยเหลือเราได้ในวันหนึ่ง Ya kata apa? Ya kata kita belah kita besar itu halus. Ke besar pun kita yang ni hino demo ya ดูถูก Ha, satu hari yang kena mai tolong kita. Eh lah tak? Supaya apa? Supaya tikus ho. Tak ni eh. Ha, สิงโต nak akeh jodoh ni lah. จะกินแล้ว แต่ว่า
Kerja ni.
เนี่ยแต่ว่า tikus minta jangan akeh ha yo ke mana satu hari dia nak tolong.
Kerja
Ha,
itu.
lepas tu dia lepas. Dia lepas lepas tu. Ha, lepas tu nanti lu. Nanti lu. Ah, lepas tu dia tolong roy tolong dia.
Tidak.
สิงโต Ha, สิงโต จบแล้ว อ่ะ habis nak dengar lagi ท่าน kisah.
Nah.
Ha.